สวัสดีทุกท่าน สวัสดีตอนเย็นแล้วกัน กินอะไรกันยังวันนี้ อร่อยเลิศ อยากพูดเป็นสาวสองได้ โอ้กระตุก มากระตุก อยากขยับสายอะไรละเกิน โดนัทยังมี เกมแรกเหมือนเดิม เหมือนเป็นบั๊กอะไรสักอย่าง Easy นั่นเด่นน่ะ เสียลมจริง เห็นไหมเครื่องดับเลย ตอนแรกเครื่องติดไง สตาร์ทอยู่ตั้งนาน สตาร์ทเป็นโตโน่เลยคราวนี้ โอ้โห กระตุกปุ๊บเพื่อนตายแป๊บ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  อ่ะแม่งเอ้ย อารมณ์เสียอารมณ์เสียเพลงอะไรวะอารมณ์เสียอารมณ์เสียเพลงอะไรวะ สายเน็ตเดี๋ยวเคี่ยวสายเน็ตเล่น เขาเท่หมุนแบบ จะเท่เกินไปแล้ว
We will defeat the mercenaries. I'm throwing a flashbang.
ลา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 
I'm throwing smoke. Throwing a flashbang.
Smoke! I'm throwing a flashbang.
เออ ขยับโต๊ะไม่ได้ขยับเก้าอี้อะไรไม่ได้เลย เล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  ได้เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวฉันแบกระเบิดให้ เดี๋ยวกับผมนั้นแบกระเบิดให้โดยที่กับผมนั้น แล้วต้องค่อยๆไป เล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 
I'm throwing a grenade.
ไม่ อ่ะ อย่าทำกับพ่ออย่างนี้
They shall regret this day.
สตาร์ทเพิ่งติดยังจะดับอีกเหรอ
I'm throwing smoke. Smoke! Throwing a flashbang. I'm throwing smoke. Throwing fire.
ยิงกันเองซะแล้ว
Flashbang.
เครื่องดับอีกแล้ว เซ็งโอ้โห สตาร์ทเครื่องติดยากซะด้วย
Come on, let's go. Smoke! Smoke! Throwing a flashbang. I'm throwing
แสบตา
flashbang. Throwing a flashbang.
อ้าวสลายตัวฉัน แสงมันจ้าเหมือนข้าได้ขึ้นสวรรค์ ข้าคิดว่าข้าไม่เคยเจอฉากนี้มาก่อน นี่สินะ คนอย่างฉัน
I'm throwing a grenade.
ชนะ
We are going to do this.
ที่ว่าไม่ใช่อะไร สายนิน สายแลนเหลือม What the
We will defeat the mercenaries. I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang.
I'm throwing a flashbang. Throwing fire. Grenade. Smoke. Molotov.
อย่าว้าวรุ่นสี่ล่ะ
To victory.
วิตลี
Flashbang.
เฟรดแบง
Flashbang. I'm throwing a flashbang.
โอ้นายเวียงแฟตแมนเหรอโอเคฉันเหวี่ยงด้วยนั่นแหละฉันขอเหวี่ยงด้วยอีกคน แฟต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 
Smoke. Smoke.
ตัวหมุน 25 องศาฟาเรนไฮต์ เกาหัวยิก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  ทำไมปืนรู้สึกเหมือนมันแรงจังวะฝั่งนู้นน่ะมันแบบมันยิงตัวปิวทุกรอบเลยนะ คุณลองสังเกตดูนะแบบยิงตัวแบบปิวแบบปึ๊บ หรือว่ากระสุนใหญ่
Let us go. Throwing a flashbang. Molotov. Smoke.
เอาเตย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 
I'm throwing smoke. Flashbang. Smoke. I'm throwing flashbang. Throwing fire.
อะดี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  ชนะไหมหรือฝั่งนู้นเขาเก่งอยู่ดีก็เก่ง อะตื้อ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  เฮ้ย อ่ะ ดึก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  เราฆ่าได้ตัวหนึ่งถือว่าเราดีถือว่าเราทำเกมได้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เย็นเจี๊ยบ วู้ เอาตัวที่เรายิง นี่กระสุนมรณะ อัตราการยิงศีรษะ 43% เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย